เอาล่ะเรามาพูดถึงปัญหาที่ 3 ปัญหาที่พีคที่สุดเลยนะครับ ก็คือปัญหาการทำให้เพื่อนร่วมงานโดนไล่ออก ถ้าจะพูดแบบนี้มันก็ดูจะแบบเลวเกินไปเนาะอ่ะเรามาเล่าประวัติคร่าวๆของนางกันก่อนดีกว่า Let me take you back a little bit. นางก็มาทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่นางมาที่หลังเรานะ นางมาทำงานที่นี่อายุเยอะกว่า ก็สืบสาวว่าความมาได้ประมาณว่านางอ่ะมาที่นี่เพื่อที่จะมาหาแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง เพราะนางเป็นนักดนตรี และด้วยความที่นางเป็นนักดนตรีเนี่ยนางก็จะคุยเก่ง มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เวลาใครได้ทำงานกับนางทิปจะค่อนข้างที่จะได้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่านางเนี่ยจะคุยกับลูกค้าเก่ง คารมดี พูดเก่ง พูดนู่นนี่นั่นกับลูกค้าแบบสมมติชงกาแฟเสร็จก็จะแบบ hey you bonjour what's up blah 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 อย่างนี้ลูกค้าเขาก็จะชอบไง คนคุยเก่ง คือตื่นเช้า morning มาฉันไม่กินกาแฟ แล้วฉันยังมาเจอแบบบาริสต้าที่แบบพูดเก่งอย่างนี้ก็โดนตกไปหลายคนก็ให้ทิปแต่ด้วยความที่คุยเก่งนี่แหละก็เลยจะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ เพราะว่ามันมัวแต่คุยไงก็คุยนั่นแหละ คุยคุยกับลูกค้าแล้วก็คุยกับเพื่อนร่วมงานด้วย จนเพื่อนร่วมงานก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบเออมันขี้โม้นะ มันพูดเยอะแล้วมันก็ชอบแบบตอเยเตาะแตะเอแอะด้วยชอบพูดกวนเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำงานร่วมกัน เพื่อนคนไทยจากมาพูดคนที่ 1 ก็มีมาพูดคนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 พอเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะดูจากภายนอกเขาก็ไม่ดูเป็นคนที่จะนิสัยแบบนั้นนะ เพื่อนเราคิดมากไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มองโลกในแง่ดีไปก่อนเนาะเพราะเรายังไม่ได้ทำงานร่วมกัน เพราะว่านางก็พูดดีกับเรานะ เวลาเจอกันก็ไม่ได้พูดแย่อะไรอ่ะงี้แล้วพอมาถึงวันเกิดเหตุขอนั่งดีๆก่อนเนาะคือกะนะเมื่อวานนี้เนี่ยฝรั่งคนนี้เนี่ยทำงานร่วมกับเพื่อนเรา ขอแทนชื่อเป็นนามสมมุติเนาะว่าชื่อเจิ้นก็ชื่อจริงนั่นแหละเพราะว่าชื่อจริงๆก็ชื่อเจิ้นไงก็แทนนามสมมติว่าเจิ้นได้ไหมเอา A แล้วกันเดี๋ยวไม่อยากพูดชื่อจริงๆออกไปเนาะเพื่อนเสียหาย คือเพื่อนเราเนี่ยก็ทำงานด้วยกันกะตอนเย็นเลยก็ทำทำไปทำไปพอเช้าวันต่อมาเป็นเช้าวันแรกที่เราจะได้ทำงานกับฝรั่งคนเนี้ยเออเราก็เลยได้มาลองทำดู เราก็เลยเตรียมใจมาแล้วแหละคือกะตอนเช้าที่เราทำด้วยกันเนี่ยด้วยความที่เขาอายุเยอะกว่าถึงแม้เขาจะมาทำงานทีหลังก็ตาม เขาค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะมากกว่า ผู้จัดการก็เลยให้เขาเข้างานก่อนเรา 1 ชั่วโมง คือเขาจะเข้างานประมาณ6โมงเช้าแล้วเราเข้าประมาณ7โมงพอถึงเวลาที่เราต้องไปทำงานเนี่ยก็ทักทายกันปกติกะที่เราทำด้วยกันตอนเช้าเนี่ยคือกะขายแซนด์วิชเนาะแล้วมันจะต้องเตรียมแซนด์วิชเอาไว้เข้าตู้เย็น มันเป็นแซนด์วิชที่เรียกว่า to go อ่ะพร้อมเสิร์ฟลูกค้าแค่มาเปิดตู้เย็นแล้วก็หยิบแล้วก็มาจ่ายตังค์ได้เลย ซึ่งเรานั่นแหละคือหน้าที่ที่จะต้องทำแซนด์วิชพวกนั้นไปไว้ในตู้เย็นสต็อกเอาไว้ มาถึงปุ๊บนางก็แบบมา present กับเราเลยว่าเออเนี่ย you ไม่ต้องทำอะไรนะ I เนี่ยทำให้ you หมดแล้ว you ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเรียกเรามาดูหน้าตู้เย็นเนาะว่านี่เห็นไหมเราเตรียมของไว้ให้ you หมดแล้ว you ไม่ต้องทำอะไรเลยนะวันนี้ แต่ I รู้สึกปวดท้องอ่ะ I ขอเข้าไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคืนแล้วนางก็แบบปวดท้องแบบโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยเจ็บท้อง ยืนอยู่อย่างเงี้ย แล้วจะให้เราคิดยังไง คงไม่มีใครคิดหรอกว่าเออ acting เพราะว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกใช่ไหมล่ะเราเห็นแล้วก็แบบโอ้ สงสารจังกลับบ้านไหม you ไปบอก manager ไหมว่า you น่ะไม่ไหวแล้วนะ you แบบเจ็บท้องนะก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำงานได้ทำงานได้ ขอไปเข้าห้องน้ำแค่ 5 นาที 10 นาทีก็พอแล้วเราก็บอกเออถ้างั้นก็ไปเถอะไหนๆงานก็เตรียมมาให้เราหมดแล้วอะไม่เป็นไรเข้าห้องน้ำได้ วันนั้นนางก็เจ็บท้องก็เข้าห้องน้ำประมาณตั้งแต่ 7 โมงถึงประมาณเกือบประมาณเที่ยงห้องน้ำประมาณ 4 รอบ รอบละประมาณ 10-20 นาที คือรอบแรกเราก็โอเค ไม่เป็นไรรอบ 2 เราก็ เออก็คงเข้าใจแหละว่าปวดท้อง พอรอบ 3 รอบ 4 เราแบบ เอ๊ะกลับบ้านเถอะถ้าจะเข้าห้องน้ำนานขนาดเนี้ยแล้วคืองานเนี่ยคือเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆลูกค้าก็เข้าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนางก็จะจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กสักพักทำนี่เสร็จ นิดนึงก็ไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว เอ๊ะมันแปลกๆแล้วว่ายังไงว่าคนนี้ หรือมันจะเป็นจริงอย่างที่เพื่อนพูดวะอ่ะเราข้ามขั้นตอนไป 10 โมงเพื่อนคนไทยเราอ่ะมาที่ร้าน เราก็เลยถามเพื่อนเพื่อนคนไทยที่ชื่อ A นั้นสมมุติว่าเจิ้นมาที่ร้าน แล้วเราก็เลยถามว่าเอ้ยนางก็ทำงานดีอยู่นะ ไหนเพื่อนหลายคนบอกว่าเออนางทำงานไม่โอเค มาตั้งแต่เช้าเนี่ยนางเตรียมของเอาไว้ให้หมดแล้วนะ เพื่อนก็เลยถามว่าเตรียมอะไรเราก็บอกอ้าวก็ดีไง shelf ทั้งหมดเนี่ยแซนด์วิชที่อยู่ในตู้เย็นทั้งหมดเนี่ยนางเป็นคนทำให้หมดเลยนะ เพื่อนได้ยินเพื่อนก็แบบฮะมันไม่ได้ทำกูเป็นคนทำเพื่อนหูผึ่งแบบหูผึ่งแบบกูเป็นคนทำทั้งหมด มันไม่ได้เป็นคนทำเราแบบฮะแล้วมันจะโกหกทำไมเนี่ยคือทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าเออไม่ได้ทำเราไม่ได้ว่าแต่ไม่ต้องมาโกหกว่าตัวเองทำก็ได้อะตอนเช้าเราก็ไม่ได้อะไรเนาะเพราะเราก็คิดว่าเออก็คงจะแบบกลัวโดนว่ามั้งว่าไม่ได้ทำอะไรอะไรแบบนี้อยากจะมีผลงานมั้งก็เออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงเราก็จะกลับไทยอยู่แล้วเราไม่ได้อยู่นานหรอกอย่าโกหกมากก็โกหกไปเหอะถ้าไม่อยากมีเพื่อนร่วมงานดีๆ ก็ทำไปเถอะวันนั้นเราก็เริ่มรู้ธาตุแท้นางแล้วแหละอย่างหนึ่งเราก็จะเริ่มระวังตัวมากขึ้น แล้วมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้นะครับอย่างที่เราบอกนะครับว่านางเป็นคนเรียกทิปดี ลูกค้าเนี่ยจะชอบให้ทิปนางเวลาทำงาน แล้วตอนที่นางไปเข้าห้องน้ำเนี่ยตอนที่เราขายของอยู่คนเดียวก็จะมีลูกค้าให้ทิปบ้าง 1 ดอล2ดอลเราเห็นกับตานะ จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้แหละครับทุกคน คือวันนั้นเนี่ยเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปธนาคาร เราก็เลยขอ manager ที่จะออกไปธนาคารแค่ 30 นาทีนะครับเราก็รอให้นางออกมาจากห้องน้ำก่อนนั่นแหละ ทั้งวันนะนางเข้าห้องน้ำทั้งวัน เราก็รอให้นางออกมาจากห้องน้ำก่อนเออเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวมีธุระไปธนาคารนะเดี๋ยวเฝ้าร้านให้ก่อน แล้วก็รีบปั่นจักรยานไปธนาคารเหนื่อยมากทำธุรกรรมทั้งหมด 30 นาที ต้องรีบปั่นจักรยานรีบไปรีบกลับ เพราะว่ากลัวโดนหักเงินเยอะเนาะ เพราะว่าถ้าเรา clock out แล้วเนี่ยเขาจะไม่นับว่าเราทำงานเราก็จะไม่ได้เงิน เราก็เลยต้องรีบไปรีบมา เราก็กลับมาก็ปกติเนาะ ก็เห็นนางยืนทำงานปกติ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ เราจะชอบมองกล่องทิปอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าทิปมันได้เท่าไหร่แล้ว แต่ปัญหาคือ ทิปหายไปไหนหมด คือแบงก์อ่ะหายไปหมดเลยนะครับ เหลือไว้แต่เหรียญ เราก็งงว่า เอ้ย หรือว่าตอนที่ก่อนจะออกไป เราก็มองแล้วนะ หรือว่าเราตาฝาดวะ อ๋อ เราคิดว่านางอาจจะนับทิปแล้ว แล้วก็เตรียมแบ่งให้เราแล้ว แล้วก็เลยเดินเข้าไปถามว่า เออ วันนี้ได้ทิปเท่าไหร่ รู้ไหมนางตอบว่าอะไร นางตอบว่าวันนี้เราไม่ได้ทิป เชี่ย เอาแล้ว เล่นกูแล้วคือกูเราก็คิดในใจว่าแบบมันจะไม่ได้ทิปได้ยังไง ก็ในเมื่อเมื่อกี้ก่อนออกไปอ่ะเราเป็นคนดูเองว่ามันมีทิป แล้วตอนที่เราอยู่คนเดียวอ่ะลูกค้าเขาก็ให้ทิปหย่อนหย่อนแบงค์1ดอลลาร์ลงไปในกล่องทิปเห็นเต็มเต็มๆเลย แล้วกล่องทิปมันไม่ได้เล็กด้วย มันเป็นโหลแก้วใหญ่ประมาณเนี้ยมันเป็นโหลแก้วใสนะครับ ซึ่งเราสามารถมองจากข้างนอกเข้าไปเห็นข้างในได้ว่ามันมีเงินเท่าไหร่ คือเราอะกังวลใจเราก็แบบหน้าเราก็จะเป็นแบบเนี้ยแบบคือนางก็เห็นแล้วว่าเราไม่เริ่มแบบเริ่มระแวงอะไรแบบนี้นางก็เลยเห็นท่าทีแล้วนางก็เลยมากระซิบว่า แต่เมื่อกี้เนี่ย I เห็นเด็กคนหนึ่งนะ เหมือนคนขี้ยาเลย มันเดินเข้ามาในร้าน แล้วมันก็แบบ I คิดว่าถือโอกาสตอนจังหวะที่ I หันไปทำแซนด์วิชแน่ๆเลย แล้วมันก็ต้องหยิบออกไปตอนนั้นแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เหรียญทั้งหมดที่อยู่ในนั้นน่ะ I ให้ you ทั้งหมดเลยก็ได้ เราก็เลยบอกอ้าวเชี่ยทำไมเป็นคนดีขนาดนี้ <laughs> ก็ยังคิดว่าเป็นคนดีอยู่ เข้าใจไหมแบบเออทำไมเป็นคนดีขนาดนี้ขนาดโดนขโมยทิปยังให้เหรียญเราทั้งหมด แต่เราก็ยังตังหงิดตังหงิดใจอยู่นะครับว่า แต่ฉันเห็นว่ามีคนให้ทิป1ดอลลาร์ไม่เราเห็น 1 ดอลลาร์มันต้องมีสิอย่างนั้นมันต้องมีแบงค์1ดอลลาร์อยู่ในนั้น เราก็เลยแบบรอให้นางเลิกงานก่อนเพราะนางเข้างานก่อนเรา1ชั่วโมงใช่ไหมนางก็จะออกก่อนเรา1ชั่วโมง พอนางหมดกะของนางปุ๊บเราก็เลยไปถาม manager ว่าเออขอเช็คกล้องวงจรปิดได้ไหมเพราะนางเล่าว่ามีขโมยเข้ามาในร้าน แล้วก็มาขโมยทิปไปเออจุดที่น่าสงสัยของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมคือร้านนะมีกล้องวงจรปิด และถ้านางคิดว่ามีขโมยจริง ๆทำไมไม่ไปขอดูกล้องวงจรปิดทำไมดูไม่เดือดร้อนอะไรเลย เออแล้วก็เพิ่งมาคิดทีหลังว่าเออทำไมไม่สงสัยวะเราก็เลยไปถาม manager manager ก็บอกจริงเหรอ ได้เดี๋ยวฉันเช็คให้ขโมยเข้ามาในร้านเหรออะไรแบบนี้ manager ก็แบบอืมได้ได้ได้เดี๋ยวไปเช็คให้ไปเช็คให้ใกล้จะหมดกะของเราแล้ว manager ก็เดินไปเช็คกล้อง 20 นาที 30 นาทีเดินกลับมาบอกว่า he did it เราช็อกแบบนี้เลย เราแบบ what the คำพูดของเพื่อนนะเข้ามาในหัวหมดเลยว่า เป็นคนแบบนั้นนะ เป็นคนแบบนี้นะ พอวันถัดมาเราก็ไปทำงานสองเพื่อนคนไทยที่ทำงานด้วยกันนะก็ไลน์มาบอกว่า เออ ไอคนเนี้ยมันโดนไล่ออกแล้วนะ เราก็ช็อกนะครับว่า คือคนเนี้ยมันไม่ค่อยทำงานด้วยแล้วไง คือมันมีคนเพื่อนคนไทยหลาย ๆ คนก็ไปฟ้อง manager ว่าเออ มันทำงานไม่ค่อยดีนะ แบบไม่ค่อยตั้งใจทำงานนะ คือมันมีประวัติที่ไม่ค่อยดีมาแล้วอะแล้วมันยังโดนจับได้เรื่องขโมยทิปเนี่ย มันก็เลยเป็นโทษที่หนักมากๆ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องโดนไล่ออก แล้ว manager ก็น่ารักเดินมาเตือนอีกว่า เออ you เนี่ย อย่าเป็นคนไว้ใจคนง่ายสิทำไมถึงไว้ใจคนง่ายขนาดนี้คือคิดถึงอ่ะ manager โคตรดีเลย สอนหลาย ๆ อย่างเลย เจเซเนีย I miss you และทั้งหมดนี้ก็คือปัญหาที่เราเจอมานะครับ อันนี้คือปัญหาที่พีคๆของเรานะครับ คือปัญหามันไม่ได้มีแค่นี้หรอก แต่เราเลือกมา 3 ปัญหาที่มันพีคที่สุดนะครับ ถ้าใครอยากฟังปัญหาอีกก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ EP หน้าเราจะมาเล่าว่าเราเนี่ยใช้ชื่ออะไรในการทำงานที่อเมริกาเนาะ เพราะว่าอย่างทุกคนทราบเนาะว่าเราชื่อปอหรือว่า Phisek แต่หลายๆ คนไม่รู้ว่าเรามีชื่อในวงการด้วยนะ <laughs> เออ นั่นแหละ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าอยากอ่านคอมเมนต์มากๆ อยากรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไง แล้วก็มีน้องทักมาถามในเพจด้วยนะครับ มาขอคำปรึกษาเรื่องการทำงาน เราก็ให้คำปรึกษาไปเนาะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาเนี่ยสามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่เพจ The Phisek ติดิงขึ้นให้ตรงนี้ เอาตรงนี้ดีกว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ